นี่คือความหมายของมัน
จารย์ตันกำลังดังเด้พี่น้อง
โอ้
เพลงเพิ่นติดอันดับโลกพุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เนี่ยโทษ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 
โอ้ ขอบคุณสำหรับ 55ของโลกครับ
มีความรู้สึกจั่งใดล่ะ
ประเภท มีมันเกินคาด
มันเกินคำบรรยายแม่นบ่
หลายๆเลยมันเกินคำบรรยายอีหลีเพราะว่า แค่มาฮอดหนึ่งมาแรงนี่ก็มันก็คือสุดๆของซุมผมแล้ว
ป๊าด จารย์ตัน
แล้วก็ยังว่าติดอันดับโลกมันก็
ชีวิตพลิกข้ามคืนเลยแม่นบ่ล่ะ
ครับ แต่ก็เฮ็ดโตคือเก่าเนี่ยผมเป็นแม่คือแม่เห็นผมเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้น
โอ้ก็คือเก่านี่ล่ะคือเก่านี่ล่ะ
โปงโลงเปงเลงปังลัง
เออ คือเก่านี่ล่ะ
มื้อนี้คือมื้อนี้ก็ยังไปบุป่าอยู่เลย
บ่ต้องไปเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เอาชีวิตเราธรรมดาธรรมชาติเรานี่ล่ะลูกมันจั่งดีบ่ต้องไปว่า
ครับ แม่นครับ ครับ มันดีสุดๆแล้วครับการเป็นตัวเจ้าของมัน
เนี่ย บ่ต้องว่าเจ้าของอันมีอันนี้แล้ว
เพราะเรามาจากแบบนี้แหม
แม่น
พอเราพอได้ดีขึ้นหรือว่ามีหยังคนชื่นชมเราก็ยังเป็นจั่งซี้ล่ะ มันดีสุดๆแล้วครับ
ถ้าฟังจากใจอาจารย์ตันพี่น้อง ถึงชีวิตสิพลิกผันก็คือเก่าแม่นบ่ล่ะ
เก่าครับ แค่ว่ามื้อ ก็ภูมิใจอยู่แบบว่า คนเว้าฮอดเรา ในทางบวกตั้งแต่รู้สึกดีใจเดะครับเวลาที่เขาเจ้าว่าเออบักตั๋นมันก็ยังคือเก่าของมันมันเข้ามามื้อแรกจั่งใดซุมื้อนี้มันก็ยังเป็นบักตั๋น
คือเก่า
แม่นครับเวลาเราได้ยินคำนี้แล้วโอเค
แม่นมันดังมันก็คือเก่าอยู่บัดติ
แสดงว่าเรายังรักษา
แม่นรักษามาตรฐานเราบ่ต้องไปแม่น
มาตรฐานที่เราเคยเป็นได้มันภูมิใจเดะครับแม่บ่แม่นว่าเจ้าของดีเดะแต่ว่ามันภูมิใจอยู่ในตัวว่าเอออย่างน้อยเราก็เฮ็ดให้เขารัก หรือว่าคิดกับเราแบบคือเก่ามื้อแรกว่าจั่งใดเราก็ยังคือเก่า
เฮ็ดให้ FC ฮักเฮ็ดให้เพื่อนพ้องในวงเราฮักก็ดีที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่า แม่ยังขนคิงลุกคำหมอดูอยู่เดะ
โอ้ ก็แม่นเฮ็ดนำอยู่
แม่นบ่เอาอีหลีเดะเว้ยเพิ่นดูบ่ทันได้ ทันพอเดือนเดะเนาะ
<laughs> แม่นครับบ่พอเดือน
เว้าให้เพิ่นฟังนี่ล่ะคำหมอดู
อันใดครับ เลาว่าปีนี้สิมีผลงาน เฮ็ดอิหยังก็ คันได้เสนอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สิเห็นดีด้วย ครับก็สิ ราบรื่นแล้วก็ครึ่งปีหลังก็ชีวิตก็สิค่อยดีๆขึ้นเรื่อยๆเป็นไป
มื้อนั้นแม่ก็นั่งฟังนำอยู่แต่ว่าอยากให้อั่น
แม่นครับก็นะ
ตันเว้าให้ฟัง
อันนี้แหละครับประมาณนี้แหละครับ
เอ้า ขนาดหมอดูเพิ่นนั่นเพิ่นยังรู้ว่าจารย์ตันนี่แต่งเพลงเป็นแม่ติ่งเอ้า
เออแม่นๆแม่นเลาถามว่าตัว
แต่งเพลงเป็นติล่ะตันแต่งเพลงเป็นติ
บ่เลาคำนวณแล้วว่ามันเป็น เกี่ยวกับนักกวีนักอิหยังเพิ่นก็ถามว่าผม เพิ่นคำนวณมาแล้วเลาก็ถามเอ้าดวงนัก กวีอันนั้นตัวนี้เพิ่นก็ถามว่าโตเขียนเพลงเขียนกลอนอิหยังเป็นบ่ ผมเขียนเพลงอยู่ครับพ่อก็เลยตอบเพิ่นไป เพิ่นก็เลยเบิ่งให้ <laughs> ซั้นดอก
แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งถูกหลายอย่างอยู่เดะเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่า FC เพิ่นก็ บ่วยว่า ป่วยพอหยุดเว้าเรื่องว่าหมอดูให้ ไอ้ตันนี่ว่าแม่นคิวอยู่เด้เพิ่นขอเบอร์โทร
<chuckles>
เพิ่นไปดูจะว่ามื้อนั้นจะว่า พอแล้วว่าฟาดหมดมื้อพะนะเบิ่งให้ FC เฮาหมดมื้อว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าคิวว่าแม่นอยู่เดะเนาะ ว่ามันธรรมดาเด้
ก็ขอบคุณขอบคุณ
เราก็ว่ามันเบิ่งแม่นอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
เพิ่นก็ว่า มื้อนั้นแม่ได้ฟังว่าเพิ่นก็ว่าสิมีชื่อเสียงเร็วๆเด้เนาะชื่อเสียงในเร็วชื่อเสียงในเร็ววันนี้เด้
เห็นเพิ่นว่า
เออ
เพิ่ครึ่งหลังครึ่งปีหลังนี่ ช่วงนี้สิเป็นค่อยๆขึ้นแบบเป็นกราฟกราฟอยู่จั่งซี้
ใส่ทุกคนไป ใส่ทุกคนแล้วสิได้
แต่ว่าช่วงครึ่งหลังมันสิค่อยขึ้นจั่งซี้ก็มันอยู่ที่เราแบบแล้วก็คอยประคองระมัดระวังตัว
ไหว้พระ เอาเฮ้ย พูดภาษาคนรู้เรื่องไหมนั่น ไอ้ใส่เสื้อตัวนั้นน่ะ อยู่วงไหนเว้ย ได้พอให้เว้ย ครูปอพูดครูพิมพ์พูดนะเกินพูดไม่รู้เรื่อง มึงไงกูศูนย์สิ ให้มันมีระบบระเบียบสิ อยู่วงไหนวะ
ก็ยังบอกว่าเพิ่นแจกอะไรได้ใส่ได้ใส่
ปลดกันทุกคนยัง
ธรรมดาบ่ฟัง
เออ
ซื้อให้ธรรมดา
บอกกูจะได้ให้ยัง
บางคนมันพูดดีๆไม่รู้
ธรรมดาครับ
แล้วก็ยังมาเถียงกูอยู่
เรื่องไง หยามในใจไง ที่บอกภาษาคนใส่ได้ไหม อ่ะ ยูทูบเบอร์วางกล้องลง
เลิกประชุมค่ะ <laughs> เลิกประชุม
ว้า ย่างไปบ่เป็นเอ้อนางติงขาเจ้าของ
สุดสิแล้ว ว่าแม่นอาบน้ำ
เอาแจกเครื่องดื่มนะครับจากพระเอกฮอตดี้นะครับวันเกิดนะครับ ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะ เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ้าของวันเกิดเด้อ
เอียงให้เจ้าอ้าย
ผู้ที่ไปสู่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฤดูกาลนา
โอ้ยเกือบเจ้าของซ้ำเอ้ย
พระเอกฮอตดี้เอา
ตีนเจ้าของซ้ำกัน
ไป แจกไปยืนแจกเป็นพิธีนะพระเอกฮอตดี้ไป เดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์นักดนตรีก่อนนะครับสัก5 นาที
อุ้ยน่ากลัว
ขณะพี่ปอผู้ไก่ขณะที่
ไหนล่ะที่เราดนตรีห้องสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์นักดนตรีเปิดเพลงก็ขึ้น blocking บนเวทีได้เลย นะครับพอได้หน่อยขึ้น blocking บนเวทีได้
นี่บังไม่ได้เลยเนาะ
พี่มอสเอา
ที่ได้รับทราบก็จะพา
เครื่องเสียงขึ้น แบงค์เอาเครื่องเสียงขึ้นเวทีแล้วก็เปิดให้ครูไก่กับครูปอด้วย
โอ้ยเอาไม่เฮากินเฮาก็ว่าแม่นขนมเจ้าของ ป้ากินจนหมดห่อ โอ้ยเนาะ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ เท่ากับว่ามันเจ้าของขนมมาให้กินกินจนเบิดห่อเนี่ย วันนี้ โอ้ ง่ายหลาย หมดความหิวข้าวนะสู อ๋อ แนวคนหิวข้าวเนาะ
พ่อ มันเป็นน้ำอันนี้ พ่อ มันเป็นน้ำลาใด พ่อกันชัย หาสิบหามาแล้วของทั่วโลกให้หยัง
อีก 3 บาท เอาอีก 3 บาท
เอาหยังอีก เอา 5 บาทบ่
เออ
ทองม้วนเอาบ่ เดี๋ยว
10 บาทเลย
รอวันที่ 30 เนี่ย
เออ
เดี๋ยวอาระให้รางวัล
อะไรอะ
วันที่ 30 ข่อยเป็นหยังเนาะเนี่ย วันที่
อาระ อาระ อาระให้อะไร ถ้าติดหนึ่งอะไร อาระจะให้อะไร
วันที่ 30
จะวาง จะปล่อยซิงเกิลเนี่ย อาระจะให้อะไร
บ่มีแนวให้
แน่
ขอนั้นละจ้ะ
พอนั้นนับเอาเลย แสนวิวต่อ 1,000 บาทได้กี่แสนได้กี่ล้านก็นับเอาเลย คูณเอาเลย แสนละ 1,000 บาทจากพ่อนนท์เลย วันที่ 30
แสนละ 1,000 บาท แล้วไม่มีเหรอคะ
ล้านวิวก็ได้ 10,000 2 ล้านได้ 20,000 3 ล้านได้ 30,000
ก็ได้อะ
ไปธ.ก.ส. อยู่ลูก
อันสามจะไป
ป้าด เจนุอัดฉีดหนักมากเลยครับ
อัดฉีด
แสนละพัน
จ้า ปกติพ่อนนท์นั่นแสนละ 80,000
แสนละ 80,000
อีหลี
เงินของเขาออกมื้อวานนี่ติดลบเลยเนี่ย
ติดลบเลยเนี่ย
ติดลบเลยเนี่ยนะลูก เดือนหนึ่งนั่นน่ะ บ่เดือนก็บ่ฮอด 80,000 เนี่ยนะลูก
อายุเป็น 8 ปีเลยป่ะ
ส่งเงิน
ฉะนั้นแล้วครับวันที่ 30 นี่ฝากพี่ฝากน้องครับ เข้าไปชมแชร์เชียร์คอมเมนต์กันเยอะๆ ให้ติดหนึ่งมาแรง ให้ติดระดับโลกแบบพ่อกานต์ชัยไปเลย
โอ้ย ระดับโลกนี่ อันดับหนึ่งเนี่ย ว่าติดอยู่แล้วแม่
ผู้บ่าวคนแรก
ผู้บ่าวคนแรก
แต่ว่า
ชุดเป็นใส่ไทยเอ็มวีว่าจัดวันไม่ใช่เพชรพ้อย
เคยเห็นแต่
เทื่อนั้น เทื่อนั้น
ตอนนั้นอะไร 98 ใช่ไหม ของใคร 98
ของผู้หญิง 17 หรือเปล่า ตอนนั้น 17
เออ 17 เนาะ 17 ระดับโลกตอนนั้นเนาะ
อ๋อ นี่บ่เจ้าของวันเกิด
พอดีมี
ขอบคุณพระเอก
พี่น้องบ้านฮัก
ค่ะ ลำๆ เรื่อยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ส่ง
มารับนะครับ มารับนะครับนะ
ให้พ่อยุทธนำเด้อ
เครื่องดื่มชูกำลัง
ให้พ่อยุทธคนละขวดด้วย ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง ไง